การจำเป็นในการเฝ้าระวังนะคะ การจำเป็นในการเฝ้าระวัง ขอบคุณพระเจ้านะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านด้วยกันเลยเนาะ แต่ไม่มีใครรู้วันเวลานั้นแม้แต่พวกทูตในฟ้าสวรรค์ หรือพระบุตร มีแต่พระบิดาเท่านั้นจงเฝ้าระวังและอธิษฐาน เพราะพวกท่านไม่รู้ว่า วันนั้นหรือเวลานั้นจะมาเมื่อถึงเมื่อไหร่ เช่น เดียวกันกับชายคนหนึ่งออกเดินทาง เมื่อเขาออกเดินทางจากบ้าน เมื่อเขาออกจากบ้าน เขาก็มอบหมายหน้าที่ให้ทาสแต่ละคนทำ และกำชับคนเฝ้าประตูให้คอยเฝ้าระวังอยู่ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังอยู่ เพราะพวกท่านไม่รู้ว่าเจ้าของบ้าน จะมาเมื่อไหร่ อาจจะเป็นตอนมาเวลาค่ำหรือเวลาเที่ยงคืน หรือเวลาไก่ขัน หรือเวลารุ่งเช้านะคะ แม้ถ้าเช่นนั้นแล้วหากเจ้าของบ้านกลับมาอย่างฉับพลันนะคะ ท่านอาจจะพบว่าพวกท่านกำลังนอนหลับอยู่ สิ่งที่ เราบอกพวกท่านนั้นเรา บอกกับท่านทั้งหลายด้วยว่าจงเฝ้าระวังอยู่เถิดนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระวจนะตอนนี้ก็ พูดถึงให้เราเฝ้าระวังนะคะ ก็อุปมานะคะเหมือนคล้ายๆกับคำอุปมาเนาะตอนนี้เขาก็เป็นยกตัวอย่างให้เห็นว่าเหมือนมีชายคนหนึ่งก่อนที่เขาจะออกเดินทางออกจากบ้านเขาได้มอบหมายหน้าที่ต่างๆให้แต่ละคนทำนะคะแล้วก็กำชับคนเฝ้าประตูว่าจงเฝ้าระวังให้ดีนะคะเพราะว่า ไม่รู้คือเจ้านายออกไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะกลับมาตอน อาจจะต้องกลับมาด่วนด่วนก็คือฉับพลันนั่นเองนะคะหรือว่าอาจจะเป็นตอนเที่ยงคืนอาจจะเป็นตอนรุ่งเช้าตอนไก่ขันไม่แน่นอนไม่รู้มาตอนไหนอะไรอย่างนี้นะคะก็ เพราะฉะนั้นคนเฝ้าประตูเนี่ยต้องระวังระวัยระวังอย่างเดียวไม่พอระวัยด้วยนะคะเพราะว่านอนหลับ ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าหน้าที่สำคัญก็ต้องเฝ้าระวังอยู่เนาะเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เลยกำชับให้เราเฝ้าระวังประมาณนั้นเลยนะคะประมาณนั้นก็คือแบบ อย่าหลับไหลอย่าชะล่าใจว่าเจ้านายไปเมื่อไหร่จะมาไม่รู้อะไรอย่างนี้เพราะว่าจะมาวันไหนโมงไหนก็ไม่ใช่ซึ่งมีพระคัมภีร์หลายตอนพูดถึงว่าจะเสด็จกลับมาโมงไหนยามไหนเราไม่ทราบนะคะแต่ พระองค์ก็บอกให้เราเฝ้าระวังอยู่ก็คือการ ดำเนินชีวิตอย่างมีสติ นี่แหละนะคะอย่าหลับไหลหลับไหลในที่นี้หมายความว่าหลับ นอนหลับไม่รู้สติก็คือเหมือนคนเมานะคะ คือใช้ชีวิตที่มีชีวิตอยู่แบบนี้มีสติอยู่แบบนี้แต่ไม่มีสติก็คือแบบ ไม่รู้หน้ารู้หลังไม่รู้ว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าไม่มีสตินะคะ คือถ้าไม่รู้ว่าต้องทำอะไรก็คือไม่มีสติเนาะอันนั้นก็คือพระเจ้าก็บอกให้เราเฝ้าระวังนะคะคนที่แบบนั้นก็จะเฝ้าระวังไม่ได้นั่นเองนะคิดว่าอย่างนั้นนะส่วนตัวนะคะอันนี้ส่วนตัวคิดว่าการหลับ แบบไม่ได้สติก็บางทีก็คนเข้าไปในบ้านจนออกมาแล้วยังไม่ตื่นอยู่อันนี้ก็หลับไหลนะคะก็ไม่ได้ ก็ไม่ต่างอะไรจากคนเมาเนาะ ไม่ว่าเราจะหลับหรือจะตื่นเนาะ พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกให้เราเฝ้าระวังอย่าง มีสตินั่นเองนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะขอให้เราทำได้นะคะเพราะว่า นะ บางครั้งเราอาจจะเพลิดเพลินละหลวมนะ เพลิดเพลินหละหลวมกับการใช้ชีวิตการไม่ได้ระวังระวัยไม่รู้ว่าพระเจ้าจะมาตอนไหนก็คงอีกนานอยู่อะไรประมาณนี้นะคะเราก็จะไม่ระวังนั่นเองนะคะตอนนี้พระธรรมตอนนี้ยังบอก เพราะว่าในตอนหนึ่งในที่เราอ่านนี้พระเจ้าว่าเพราะเราได้บอกพวกท่านไว้หมดแล้วนะบอกทุกอย่างไว้หมดแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิด1 2 3ยังไงอะไรอย่างนี้นะคะในพระคำที่เราอ่านเนาะในมาระโกบทที่13ทั้งหมดทั้งสิ้น